เอ้ยมีแบบบางครั้งไหมที่แบบว่าลืมตอนนี้ก็น่าจะลืมแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Ning Channel นะคะ วันนี้นะคะนิ้งจะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์ การเป็นสภานักเรียนนั่นเองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสภานักเรียน ซึ่งที่อยู่โรงเรียนเก่านะคะทุกคนตอนที่นิ้งอยู่ม หก นะคะ แล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันทำนะคะ ว่าแบบว่าเออคนนึงพูดอันนึงคนนึงพูดอันนึงนะคะ ก็แยกแยกแยกนิ้งนะคะ ก็จะได้พูดเออ คำขวัญนะคะทุกคนคำขวัญประจำจังหวัด แล้วก็คำขวัญประจำอำเภอนะคะ ทุกคน ใช่ แต่ว่าคือแบบตอนนั้นคือพูดได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะลืมแล้วนะคะ เพราะว่ามันนานแล้วตั้งแต่ป หก อะทุกคน มันก็ผ่านมา สองสาม ปีแล้วอะเนาะใครจะแบบ เออ ถ้าแบบไปดูใน Google ไป search หาว่าคำขวัญจังหวัดอะไรอย่างงี้ เราเราพูดพูดพูดบ่อยๆ มันก็จะจำได้นะคะ ทุกคนใช่ แล้วก็ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มีแบบบางครั้งไหมที่แบบว่าพูดแบบว่าต่อหน้าแบบคนเยอะๆนะคะ ทุกคนก็โรงเรียนนิ้งจะมีอนุบาลถึงป หก นะคะ โตสุดก็ป หก นะคะ ทุกคนโรงเรียนนิ้งนะคะ โรงเรียนอนุบาลกุลดีแวงน้อยนั้น ก็ถ้าใครอยู่โรงเรียนนั้นก็มาคอมเมนต์บอกหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะไม่มีอะเนาะใช่นั่นแหละใช่ <laughs> แล้วก็สภามีหน้าที่อะไรอีกใช่ไหมก็แค่เนี้ยทุกคนแบบว่า ใช่สภามีแค่แบบพูดแค่นี้เลยนะ เห็นมองตรงนี้ก็คือนี่ มองหน้าต่างเฉยๆสภานักเรียนไม่ใช่สภาประธานหรือสภาแบบจังหวัดอะไรอย่างนี้ได้นะคะทุกคนบ๊ายบาย